วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Zotero นะครับ กับคู่กับ Word ในการเขียนอ้างอิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีไฟล์อยู่แล้วทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับสำหรับการหา paper นะครับเราก็ไปที่ Google Scholar นะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อ Wi-Fi เข้ากับ VPN นะครับ จะขึ้น KKU การต่อ VPN นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ออกมาได้นะครับ เพราะว่ามหาลัยซื้อลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ เราก็ดาวน์โหลดลงมาใส่เครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลากไฟล์เข้ามานะครับ ในโปรแกรม Zotero นะครับ Zotero ก็ทำการอ่านข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับไฟล์นะครับ มีชื่อผู้แต่งชื่อเรื่องนะครับ ชื่อ เราสามารถที่จะ Copy ชื่อวารสารนะครับ ไปเช็คในเว็บไซต์ SCImago นะครับ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูล Scopus นะครับ มี H index เท่าไหร่นะครับ คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะบอก quartile ของวารสารนะครับวารสารนี้ครับก็อยู่ใน quartile ที่ 1 นะครับ เราก็จะเอามาเติมในบทความเรานะครับ เราไปก๊อปชื่อบทความมาเลยนะครับ แล้วเราก็เอามาวางนะครับบนช่องสีแดงๆแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กด enter นะครับ enter นะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามานะครับ โปรแกรมนะครับ ก็จะอัปเดต list ของ reference ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะมี 3 รายการนะครับ เราก็จะมาทำการจัดให้มันสวยงามนะครับ ก็ปรับความห่างหนึ่งนะครับ ปรับขนาดตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้น ถ้าเราต้องการเปลี่ยน format reference นะครับ จาก APA นะครับ ให้เป็น Vancouver นะครับ เราก็สามารถกด setting นะครับ แล้วก็มาที่ Vancouver นะครับ เราก็จะเห็นว่าโปรแกรมเปลี่ยนให้มันเป็นเลขหน้าเป็นตัวเลขให้เรานะครับ เราก็ปรับแต่งนิดนึงให้มันสวยงามนะครับ ปรับให้เป็นตัวยกนะครับ superscript นะครับก็จะได้ตามนี้นะครับ สวยงามแล้ว สวัสดีนะครับ วันนี้ บ๊ายบาย